สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับครูจักรฒพงษ์ วงษ์มาศจันทร์ วันนี้ก็ถึงบทเรียนที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ Google Sheet เป็นการพูดถึงการจัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขร่วมกับ countif นะครับ จะพูดถึงการจัดการข้อมูลในตารางข้อมูลของเราที่ซ้ำกัน แล้วก็ร่วมกับการใช้งานฟังก์ชัน countif นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมีตารางข้อมูลของเราก่อนนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างตารางข้อมูลนะครับ ซึ่งตารางข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นตารางข้อมูลตัวอย่างที่ผมได้สร้างเอาไว้ พวกเราสามารถที่จะไปเปิดนะครับ ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ได้เริ่มเลยแล้วก็ทำการคัดลอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะมาวางบน Spreadsheet ของพวกเรานะครับ เราก็จะได้ Spreadsheet นะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ การล็อกในส่วนของแถวนะครับ การล็อกในส่วนของแถวเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ การจัดการข้อมูลที่มีความซ้ำกันในตารางข้อมูลเนี่ย เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเรามีการบันทึกข้อมูลทีละหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ข้อมูลปริมาณข้อมูลของเราเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ แถว และมีโอกาสที่ข้อมูลเนี่ยจะซ้ำซ้อนกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันการซ้ำกันของข้อมูล เราสามารถที่จะจัดการข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะแสดงการจัดการข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ ในคอลัมน์เดียวก่อนนะครับ ก็ผมจะทำการซ่อนนะครับ คอลัมน์อื่น ๆ ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มที่การตรวจสอบนะครับ ข้อมูลที่มีการซ้ำกันนะครับ โดยวิธีการนะครับผมจะขยายนะครับในส่วนของการพิมพ์สูตรนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมเลือกที่เซลล์ J2 นะครับ หลังจากนั้นผมทำการพิมพ์สูตรนะครับ โดยใช้คำสั่ง countif นะครับ ซึ่งตัว Spreadsheet เองเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันอัตโนมัติให้เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน countif นะครับ หลังจากนั้นพอกดฟังก์ชัน countif เนี่ยเขาจะให้เราทำการเลือกช่วงนะครับ ช่วงของข้อมูลที่เราต้องการที่จะตรวจสอบนั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คือข้อมูลจะมีตั้งแต่ A2 ไปจนถึง A16 นะครับ แต่ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยอยากที่จะตรวจสอบทั้งตารางข้อมูลเลยทั้งคอลัมน์เลยนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการลบนะครับ ในส่วนของ A16 ออกนะครับ เพื่อที่จะเลือกทั้งคอลัมน์เลยนั่นเองนะครับ โดยยกเว้นเฉพาะในส่วนของคอลัมน์เซลล์ A1 เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นใส่เครื่องหมายลูกน้ำนะครับ ตามด้วยเงื่อนไขที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ก็คือ A2 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปิดวงเล็บนะครับ สังเกตนะครับที่ด้านบนเนี่ยจะมีคำตอบของ ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ 2 หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าหากว่ามีการกด เสร็จสิ้นฟังก์ชันนะครับเขาก็จะตรวจสอบทั้งคอลัมน์ A เลยเนี่ยว่ามีชื่อผู้ใช้ที่ชื่อว่าแดงเนี่ยอยู่ทั้งหมดกี่รายการนะครับ ซึ่งในกรณีนี้จะมีแดงอยู่ทั้งหมด 2 รายการผลลัพธ์จึงเป็น 2 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือข้อมูลมีความซ้ำซ้อน กันแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีกได้อีกนะครับ ในการตรวจสอบ ว่า ตอนนี้เนี่ย มันมากกว่า 1 ไหมนะครับผมก็จะใช้โอเปอเรเตอร์มากกว่านะครับ ในการตรวจสอบมากกว่า 1 ไหม ถ้ามันมากกว่า 1 นะครับ มันก็จะขึ้นว่า true true ในที่นี้นะครับ ก็คือเป็นเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ โดยให้ใช้ตรวจสอบการนับว่า คอลัมน์ A2 คอลัมน์ A เนี่ยทั้งหมดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับคอลัมน์ A2 แล้วนะครับ มี การซ้ำกันที่มากกว่า 1 ไหม นะครับ มากกว่า 1 ครั้งไหมนะครับ ถ้ามากกว่า 1 มันก็จะขึ้นว่า true นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกที่ ด้าน ขวาล่างของเซลล์ที่เราทำการพิมพ์สูตรลงไปในครั้งแรกนะครับ แล้วเลื่อนลงมายังเซลล์ที่เราต้องการตรวจสอบทั้งหมดนะครับ สังเกตนะครับ เราก็จะได้ ข้อมูลที่มีความซ้ำกันนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ใน เซลล์ J2 เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการตรวจสอบที่ A2 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูที่เซลล์ J3 นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเขยื้อนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเกิดความผิดพลาดขึ้น ความผิดพลาดคืออะไรครับ ก็คือ ตัวเซลล์ของเราเนี่ย ตัวสูตรของเรานะครับ มันมีการเขยื้อน นะครับ ไปเรื่อยๆนั่นเองจาก A2 ไล่เป็น A3 A4 A5 ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนที่เราต้องการตรวจสอบเนี่ย คือเราต้องการตรวจสอบข้อมูลทั้งคอลัมน์เลย ที่มีการซ้ำกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องใส่ เครื่องหมายนะครับ dollar sign เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการล็อกนะครับ ล็อกเซลล์ที่เราต้องการที่จะตรวจสอบ ตอนนี้เนี่ยก็คือ dollar sign A ก็คือล็อกที่คอลัมน์ A dollar sign อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ล็อกที่คอลัมน์ A2 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะล็อกที่คอลัมน์ A อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ในการเลือกช่วงของเรานะครับ เราก็มีการเลือกช่วงทั้งหมด ของคอลัมน์ A ยกเว้นเซลล์ A1 แล้วนั่นเองนะครับ โดยเงื่อนไขที่ใช้ในการตรวจสอบก็คือ คอลัมน์ที่อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะใส่dollar sign อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นกด enter นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราทำการคัดลอกสูตรลงมาได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นว่า true นั่นหมายความว่า ชื่อผู้ใช้ที่มีสีแดงเนี่ยมีความซ้ำซ้อน สีน้ำเงินก็มีความซ้ำซ้อนกันเช่นเดียวกันนะครับ สีเขียวก็มีความซ้ำซ้อนกันในคอลัมน์ A นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ สูตรการใช้งานสูตร countif เนี่ยมีวิธีการใช้งานอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าหากเราจะใช้ countif ร่วมกับการจัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขก็สามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็คือเราจะเลือกที่คอลัมน์ A ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะตรวจสอบ นะครับว่า เซลล์ไหนที่มีความซ้ำซ้อนกันบ้างนะครับหลังจากนั้นเราที่เลือกที่เมนูนะครับ รูปแบบ แล้วเลือกในส่วนของการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรากำหนดใช้กับช่วงช่วงอะไรครับ ก็คือตั้งแต่ เซลล์ A 2นะครับ เพราะว่า A1 เนี่ยคือหัวของตารางนะครับ ไปจนถึงสุดคอลัมน์เลยนะครับ ก็คือ A เฉยๆนะครับ ถ้าหากเราใส่ตัวเลขลงไปข้างหลังนี่ก็คือ มันเป็น เซลล์ที่เราเลือกนะตรวจสอบนะตำแหน่งสุดท้าย แต่ถ้าไม่ใส่ก็คือเลือกทั้งหมดนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำการกำหนดสูตรลงไปนะครับ ในกฎการจัดรูปแบบ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอสูตรที่กำหนดเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคัดลอกนะครับ สูตรที่เราทำการพิมพ์ไว้ในส่วนของเซลล์ J2 นะครับ แล้วก็ทำการวางลงในค่าของสูตรนะครับ สังเกตนะครับ หลังจากนั้น ที่เซลล์เนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กำหนดสีนะครับที่ใช้ในการแสดง ถ้าหากว่า เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็จะขึ้นสีตามที่เรากำหนดนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ซ้ำกันเห็นไหมครับ เงื่อนไขเป็นเท็จก็จะขึ้น ดังนั้นเราก็จะทราบแล้วว่า มีสีอยู่ 3 สีที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองก็คือมีชื่อผู้ใช้อยู่ 3 ผู้ใช้นั่นเองนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันก็คือเหลืองเทาดำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงในส่วนนี้นะครับก็คือการใช้ รูปแบบการจัดเงื่อนไข การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ช่วยในการตรวจสอบข้อมูล ซึ่งเราก็สามารถที่จะประยุกต์ ทั้งส่วนของข้อมูลเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาการจัดรูปล้างการจัดรูปแบบเมื่อสักครู่ก่อนนะครับ เราต้องเลือกทั้งหมดก่อนนะครับ ล้างการจัดรูปแบบ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะทำการเลือกข้อมูลที่ผมต้องการจะ ตรวจสอบว่ามีความซ้ำซ้อนกันไหมนะครับ ก็คือเลือกตั้งแต่เซลล์ A2 ไปจนถึง I16 เลยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ จัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แน่นอนครับเราต้องการตรวจ มันนะครับ จนถึงคอลัมน์สุดท้ายเราก็จะใส่แค่ i อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็กำหนดไปที่สูตรที่เราต้องการกำหนดนั่นเองนะครับ โดยสูตรที่เราต้องการกำหนดนะครับ ก็คือเราได้สร้างไว้แล้วว่าเราจะตรวจที่คอลัมน์ A นะครับ หลังจากนั้นเราทำการวางสูตรลงไปนะครับ เห็นไหมครับ สีที่เกิดขึ้นก็คือเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงก็แสดงทั้งคอลัมน์ ทั้งข้อมูลที่เราเลือกทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับทำให้เราทราบว่า แถวนี้นะ แถวนี้นะ แถวนี้นะข้อมูลใน คอลัมน์ A เนี่ยไม่มีความซ้ำซ้อนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้การจัดรูปแบบตามแบบมีเงื่อนไขเนี่ยช่วยในการเลือกข้อมูลได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเรา ไม่ต้องการที่จะเราไม่มีเงื่อนไขเดียวนะครับ คือเรามีหละเราอยากจะตรวจสอบว่า ในแต่ละคอลัมน์เนี่ยที่เราต้องการตรวจสอบเนี่ยบางครั้งอาจจะมีมากกว่า 1 คอลัมน์ที่ซ้ำกัน อย่างในกรณีนี้นะครับ ผมจะตรวจสอบที่คอลัมน์ A คอลัมน์ G และคอลัมน์ H นะครับ ตรวจสอบว่า 3 คอลัมน์นี้มีข้อมูลที่ซ้ำกัน เหมือนกันหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้สูตร countif ได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมจะ ไปพิมพ์สูตรที่คอลัมน์ K ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ทำการคัดลอกสูตรเดิมของเรามาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ เลือกนะครับไปที่คอลัมน์ K แล้วก็ทำการวางสูตรเลยครับ พอเราทำการวางสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลบเครื่องหมายมากกว่า 1 ออกนะครับ หลังจากนั้นใส่เครื่องหมายคูณลงไปนะครับ แล้วก็ใส่สูตรเดิมลงไปนะครับ คัดลอกแล้วก็วางนะครับ อีกครั้งนะครับ แล้วก็วาง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมต้องการที่จะตรวจสอบคอลัมน์ A เราได้คอลัมน์ A แล้วคือช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปตรวจสอบที่ คอลัมน์ H คอลัมน์ G นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เงื่อนไขที่จะในการตรวจสอบเป็น G นะครับ ตรวจสอบที่คอลัมน์ G ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ เงื่อนไขที่ 3 นะครับ ก็จะตรวจที่คอลัมน์ H นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น H นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้า เราทำการพิมพ์สูตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือ เขาจะได้คำตอบนะครับคำตอบคืออะไรนะครับ ก็คือ เอาคำตอบจำนวนการนับจำนวนนะครับ ของคอลัมน์ A มีทั้งเท่ากับ 2 เอามาคูณกับนะครับ คอลัมน์ G ซึ่งก็เท่ากับ 2 เหมือนกัน แล้วก็คอลัมน์ H นะครับ ว่ามีผลลัพธ์เป็นยังไงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของคอลัมน์ H เนี่ยก็คือได้เท่ากับ 2 เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรากด enter ลงไปนะครับ เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ตรงนี้คือ 8 ได้มาจากอะไรครับ ได้มาจาก A ที่เป็น 2 คูณกับ G ที่เป็น 2 ผลลัพธ์นะครับ แล้วก็ H ที่เป็น 2 ผลลัพธ์ก็จึงได้เท่ากับ 8 นั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าหากว่ามี ใน 3 เงื่อนไขที่เราทำการตรวจสอบเนี่ย 3 คอลัมน์ที่เราทำการตรวจสอบนะครับ มีคอลัมน์ไหนที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น 0 ทันที อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคอลัมน์ G เนี่ยเขาผลลัพธ์เป็น 0 นะครับ ถ้าเกิดคอลัมน์ผลลัพธ์ของเขาเป็น 0 เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือทั้งเงื่อนไขของเราเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเป็น 0 นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากเราประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โดยใส่เครื่องหมายวงเล็บนะครับ ด้านหน้าสมการทั้งหมดนะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า 1 ไหมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่เครื่องหมายมากกว่า 1 ลงไป ผลลัพธ์ก็คือเป็นจริง เป็นจริงก็คือมีการซ้ำซ้อนกันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการคัดลอกสูตรลงมาทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้ก็คือการตรวจสอบคอลัมน์ A คอลัมน์ G คอลัมน์ H ว่าทั้งคอลัมน์เนี่ยมีข้อมูลซ้ำซ้อนกัน กับเซลล์ที่เราต้องการทำการตรวจสอบหรือไม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ ในทั้ง ตารางข้อมูลของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะทำการเลือก ทั้งตารางข้อมูลของเรานะครับ อย่างเนี้ยตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ที่คอลัมน์ A ไปจนถึงคอลัมน์ I ใช่ไหมครับ ส่วนในส่วนของแถวเนี่ยก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีกี่แถวนะครับ เราก็ทำการเพิ่มการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ กำหนดทั้งคอลัมน์เลย หลังจากนั้นทำการกำหนดสูตรครับ สูตรที่กำหนดนะครับ เรามีการใช้สูตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ เราก็จะใช้สูตรในการตรวจสอบนั่นเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เห็นไหมครับ ก็จะได้ 3 แถวที่ข้อมูลไม่ซ้ำกันใน 3 คอลัมน์นี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ สีเหลือง3 แถวนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันเลยนั่นเองนะครับ เราตรวจสอบที่คอลัมน์ A ใช่ไหมครับ A สีเหลือง สีเทา สีดำ ไม่ซ้ำนะครับ คอลัมน์ G นะครับจำนวนเงินที่ชำระไม่ซ้ำกันเห็นไหมครับ วันที่ทำรายการคอลัมน์ H นะครับ ไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราก็ทราบว่ามีข้อมูลที่ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ อยู่ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้คือเป็นการประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบแบบหลายเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ทีนี้พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็รู้แล้วว่าเราสามารถใช้งานฟังก์ชัน countif นะครับ ร่วมกับ operator เครื่องหมายมากกว่าในการตรวจสอบนะครับ เงื่อนไขแบบหลายคอลัมน์ได้ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลนะครับ ที่ได้มีการบันทึกนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะใช้การตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เรามีคอลัมน์ A นะครับ ข้อมูลของเราเนี่ยตั้งแต่คอลัมน์ A ไปจนถึงคอลัมน์ I ใช่ไหมครับทำการเลือกช่วงของข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนูข้อมูลนะครับ แล้วก็นำรายการที่ซ้ำกันออกนะครับ นำรายการที่ซ้ำกันออก หลังจากนั้นนะครับทำการติ๊กเลือกข้อมูลมีแถวส่วนหัวก็คือเราจะไม่ตรวจสอบข้อมูลส่วนหัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกข้อมูล คอลัมน์ที่เราต้องการจะตรวจสอบในที่นี้ก็คือคอลัมน์ G คอลัมน์ A แล้วก็คอลัมน์ G แล้วก็คอลัมน์ H นะครับ นะครับ ให้เราดูที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็นำรายการที่ซ้ำกันออกนะครับ สังเกตนะครับ แถวที่ซ้ำกัน จะ แถวที่ซ้ำกันเนี่ยจะถูกลบออกนะครับ แถวที่ซ้ำดังนั้นตรงนี้เขาบอกว่าซ้ำกัน2แถว ดังนั้นแถวจึงจะหายไป2แถวนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ จากเมื่อสักครู่นะครับ แถวของเรามีข้อมูลถึง 16 นะครับ ถึงแถวที่ 16 ถูกลบไป 2 แถวนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะประยุกต์นะครับ ข้อมูลที่มีความซ้ำกันได้นะครับ ตัดออกได้ นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นการใช้งานการจัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขร่วมกับ countif นะครับ หวังว่าพวกเราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูลของพวกเรากันนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ